พื้นฐานแล้วกัน พื้นฐานมันคือ 9001 ไอ้ข้างหลังที่ทับเนี่ย2015 มันคือเวอร์ชัน2015 จริงๆก่อน 2015 ก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่ง ผมพูดโดยรวมเนื่องจากคุณออสผมก็ไม่ทราบว่าให้เวลาเท่าไหร่ ก็ 4 ชั่วโมงก็ยังได้นะครับในส่วนนั้นนี้ เวลาไป auditor ก็ยังประมาณนี้ แต่ผมพูดภาพรวมว่าสำหรับเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงข้าวเหนียวมะม่วง หรือแม้แต่คุณฝน หรือแม้แต่อาจารย์วิจิตร ทั้งหมด ขมวดปมนิดได้ไหมว่า มันคือกระบวนการ มันคือ process หรือกระบวนการ วันนี้คนบุคคลภายนอกแฟรนไชส์ซีหรือผู้มุ่งหวัง ในหลักของนักขายเขาบอกว่ามันคือ Mr. Prospect ก็คือผู้มุ่งหวัง เราจะต้องวิเคราะห์หรือคุยกับผู้มุ่งหวังเขาเรียกว่า fact finding หาข้อมูลให้ได้ก่อนว่าผู้มุ่งหวังคนนี้ มาเจอหน้ากันเนี่ยเราไม่เคยรู้จักกันเลย เราย่อมไม่รู้พื้นฐานเขาหรอกว่าเขาคือใครทำอาชีพอะไร ที่สำคัญคือมีการคุยกัน fact finding ก็คือหาข้อมูลของผู้ที่คุยกับเรา ว่าเขาอยู่ในมุมไหน และต้องการอะไร พอในมุมนั้นปุ๊บทีนี้อยู่ที่เราแล้ว เราจะเสนออะไร วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าอย่างที่คุณ พึ่งหรือแม้กระทั่งอาจารย์ได้พูดถึง กระบวนการ ผู้ที่มาฟังเราผู้ที่แฟรนไชส์ซีที่ต้องการซื้อเนี่ยเขาย่อมมาถามว่าคุณทำมาก่อนแล้วทำอย่างไร ถ้าจะพูดตรงๆก็คือคุณจ่ายค่าเทอมมามากแค่ไหน ถูกไหมครับ คุณจ่ายค่าเทอมล้มแล้วเท่าไหร่ อย่างคุณพึ่งเมื่อกี้ล้มมากี่ครั้งล่ะ กว่าจะมาเป็นผม แล้วไอ้คำว่าล้มนั่นเนี่ยย่อมต้องศึกษาได้ว่ามันล้มเพราะอะไร จึงออกมาเป็นสิ่งที่สำเร็จ แต่สำเร็จนั้นอาจจะสำเร็จสำหรับผม แต่ไม่สำเร็จกับคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะ timing และ place ไม่เหมือนกัน วันนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราจะโชว์อะไรให้ได้มากสุด โชว์ certificate แต่ถ้าวันนี้หลายท่านผมก็เลือดรักชาตินะครับ อันนี้มันของเมืองนอก ทำไมเราต้องไปฟังเขาทำไมเราต้องไปอยู่ภายใต้ ISO นั่นคือของคนนู้นของคนนี้ แต่ผมกำลังจะบอกเอาฮะ แต่กำลังจะบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า สิ่งนี้ข้างหลังเวอร์ชั่น 2015 คือมีการปรับปรุงแล้ว ครั้งแรกคือ 2009 2015 คือปรับปรุงแล้ว ปรับปรุงในด้านของเวอร์ชันว่านับเทียบปัจจุบันนี้คือ 10 ปีแล้วที่ปรับปรุงมาแล้ว ทั้งหมดของ 9001 นั้นจะเป็นเรื่องของ paper ตั้งแต่องค์กรคุณเลย องค์กรคุณมี human คือใคร ฝ่ายบุคลากร คุณคัดสรรบุคคลที่เข้ามาทำงาน ทำงานฝ่ายไหน ที่สำคัญที่สุดพวกเราเองนักธุรกิจคำถามเดียวอยากจะถามกลับว่าองค์กรคุณมี job description ไหม คุณรับพนักงานมาคนหนึ่งคุณเคยมีให้ตารางการทำงานเขาไหม ว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง หรือจ้างมาก็อย่างนั้นนะก็ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แหละ ไม่มีแม้กระทั่ง job description ดังนั้นคำถามคือแล้วคนคนนั้นหรือบุคลากรคนนั้นจะทำอะไรก่อนดีนะครับ ไม่มีแบบแผนไม่